สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพฤษภและลัคนาพฤษภครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับเรามาเริ่มต้นกันที่ การโคจรถอยหลังของดาวพฤหัสบดีนะครับ จากราศี กุมเข้าสู่ราศีมังกร ณวันที่ 28 กันยายน 64 นะครับ ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 กินระยะเวลาประมาณ 1 เดือนกับอีก 1 สัปดาห์นะครับ ก็ไม่มากนะครับ เพราะว่าปกติเขาถอยหลัง 4 เดือนนะ อันนี้คือเดือนนิดๆเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นการที่อยู่ในราศีกุมค่อนข้างมากนะครับ ทีนี้ การพยากรณ์คลิปนี้ฟังได้ทั้ง2รูปแบบนะครับ ทั้งราศีและลัคนา พฤษภทั้งคู่เนาะทีนี้ เรามาดูพื้นดวงชะตา หรือคำอธิบายของดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะครับ ว่าหมายถึงอะไรบ้าง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงทางกุศลทั้งหมดนะครับ หมายถึงความดีงาม หมายถึงจริยธรรมประเพณี หมายถึง เขาเรียกว่าโรงเรียน ศาลตุลาการ การเรียนการศึกษานะครับ การแพทย์ หมายถึงพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้นะครับ หมายถึงวัดวาอาราม หมายถึง ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยแล้วแต่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใด ถ้าอยู่ในบ้านพ่อแม่ ถ้าอยู่ในที่ทำงานก็หัวหน้าเจ้านาย ถ้าเผื่อเป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะเป็นลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นหมายถึงกฎระเบียบศาลตุลาการรัฐธรรมนูญ หมายถึง ข้อบังคับ กฎหมายต่างๆนะครับ ระบบระเบียบต่างๆนั่นเองเนาะก็ เป็นไปตามนั้นประมาณนี้นะครับอันนี้คือภาพรวมกว้างๆที่สามารถนำไปพยากรณ์เพิ่มเติมได้นะครับ ไปต่อยอดได้เพราะว่าบางทีไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้ทั้งหมดเพราะว่าต้องพูด12ราศีเหนื่อยมากครับและอีกอย่างหนึ่งคือให้เต็มที่แล้วเนาะ15 นาที เพราะปกติเนี่ยจะพูดคลิปละแค่10 นาทีนะครับ อันนี้คือให้15 นาทีเยอะแล้วเนาะ เรามาเริ่มต้นนะครับด้วยพื้นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภบ้างว่าราศีที่ดาวพฤหัสบดีสถิตเนี่ยมาจากราศีใดบ้าง แล้วก็ภพเรือนอะไรบ้างเนาะ ราศีของดาวพฤหัสบดีจะมีอยู่2ราศีหรือเป็นเจ้าของราศีนั่นเองนะครับ ก็คือราศีธนูและราศีมีนเนาะ2ราศี มาจากภพมรณะและก็ภพลาภะนะครับดี1เสีย1นะครับ มรณะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บการสูญเสียการจากเป็นจากตายการพลัดพรากจากลา การมรดกนะครับการเดินทางไกลนะครับการสูญเสียอกเสียใจ คือทุกกายทุกใจอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นลักษณะของการสูญเสียซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มรดกจะเด่นอยู่2อย่างต่อไปอีกอย่างหนึ่งคือภพลาภะอันนี้ดีเวอร์ก็คือหมายถึง บุญกุศลหนุนนำนะครับ คือสิ่งที่เราปรารถนานั่นแหละ แล้วเราได้นั่นแหละก็คือลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึง สิ่งที่มันได้ง่ายๆ สิ่งที่มันมาเกินความคาดฝันนะครับ สิ่งที่มัน คือคำว่าเกินความคาดฝันหมายคล้ายๆกับว่า ปกติคนเราได้เงินเดือนใช่ไหมครับ แต่ได้โบนัสนั่นแหละเขาเรียกว่าลาภะนะครับ หรือถูกหวยรวยเบอร์พวกนี้นั่นแหละเขาฟุกๆอะอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็คือได้แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องลงแรงแค่ซื้อมันก็ได้นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้หรือมีคนแบบเอาของมาฝากอะนี่ก็คือลาภะนะ ก็ความหมายประมาณนี้ทีนี้ เข้าสู่ราศี กุมถอยหลังเข้ามังกรเนี่ยนะครับก็จะเป็นอีก2เจ้าเรือนหนึ่ง เข้าเรือนกรรมะการงานการกระทำและเวรกรรมถอยหลังเข้าสู่ภพ สุภะนะครับ หมายถึง ผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงความเจริญความก้าวหน้าความดีงามความ คือหมายถึงอนาคตต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นภพประสบความสำเร็จที่ดี ภพหนึ่งดังนั้นเนี่ยถอยหลังจากภพดีเข้าสู่ภพดีมันก็มีดีอยู่นะครับไม่ได้เสีย 100% แต่อาจจะเสียบ้างนะครับในบางจุดแต่ก็มีข้อดีอยู่นะดาวพฤหัสบดีถอยหลังเนี่ยมีทั้งความหมายทั้งดีและเสีย ข้อดีนะครับของดาวพฤหัสบดีถอยหลังก็คือภพที่ดีเข้าสู่ภพที่ดีแล้วยังหมายถึงการให้โอกาสการได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งด้วยหมายถึงการแก้ไขปัญหาเพื่อไปสู่สิ่งที่มันสำเร็จคือเหมือนกับได้โอกาสมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเราปฏิบัติตัวใหม่ทำตัวใหม่แล้วก็แก้ไขใหม่แล้วประสบความสำเร็จนั่นแหละคือการได้รับโอกาสนี่คือข้อดีเพราะดาวพฤหัสบดีมาจากราศีปลายธาตุนะครับหมายถึงการที่แบบว่าหลากหลายอะมากกว่าหนึ่งอะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ยัง หมายถึงในแง่ที่ให้โทษนะครับก็คือความยาวนาน ความที่ต้อง รอครับความหมายของมันคือรอเพราะดาวทุกดวงถ้าถอยหลังหมายถึงการรอคอยหมายถึงต้องรอคือดาวพฤหัสบดีคือการรออนุมัติรอที่ตกลงรอที่ การโหวตการ รอโหวตรอ ประชามติรออะไรแบบนี้ครับคือหมายถึงว่าเหมือนกับการที่ ไปจัดการบางสิ่งบางอย่างก่อนแล้วถึงประกาศผลนะครับแต่ว่าต้องรอก่อนมีคำนี้ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เรากำลังจะถึงสิ่งที่เรากำลังจะคว้าได้รอครับ ทำได้อย่างเดียวคือรอและก็เรียนรู้นะครับดาวพฤหัสบดีถอยหลังแปลว่าต้องเรียนรู้เพิ่มเติมต้องเพิ่มศักยภาพต้องเพิ่มในการพัฒนาตัวเองเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีงามและประสบความสำเร็จได้จำไว้นะครับว่าต้องทำถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้เพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้ถ้าไม่ทำตามนั้นก็จะไม่ได้ตามนั้นคือเขาเรียกว่าทำตามเงื่อนไขของดวงดาวมันมีบอกทุกดวงนะครับความหมายเนี่ยดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าดาวพฤหัสบดีเข้าภพเรือนนี้อ๋อดี ได้แน่ๆอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมโนครับไม่ใช่ ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้ การที่ได้ง่ายๆเนี่ยก็ อย่างเช่นดาวอังคารอยู่ในลาภะสมมตินะ ดาวอังคารอยู่ในภพลาภะเนี่ยปกติดาวดวงอื่นเขาได้ง่ายนะแต่อย่างเช่นดาวจันทร์เนี่ยก็มีเสน่ห์ได้ง่ายๆเลยแต่ไอ้ดาวอังคารไม่ใช่ต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ แต่ทำแล้วได้ง่ายอย่างเงี้ยครับไม่ต้องเหนื่อยคือปกติดาวอังคารทำแล้วต้องเหนื่อยนะแต่อยู่ในภพลาภะต้องทำแต่ไม่เหนื่อยครับมันก็มีข้อดีแต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจความหมายของดวงดาวอีกด้วยนะครับทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังมาจาก เขาเรียกว่าความหมายอีกอย่างหนึ่งคือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ถอยหลังเนี่ยแปลว่า เขาต้องตรวจสอบ รอบคอบ คิดให้ดีตระหนักอย่างเงี้ยครับถึงสิ่งต่างๆเพื่อประมวลผล อีกครั้งหนึ่งก็คือมันจะมีคำว่า รอการประเมินอะไรแบบนี้ครับ นะครับความหมายประมาณนี้ว่ารอการประเมินผล ยังให้ผลลัพธ์ไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยบางคนสมัครงานอ๋อยังไม่ได้หรอกรอก่อนนะครับ ก็คือรอประกาศผลอย่างเงี้ยครับรอการ อนุมัติอย่างเงี้ยจะเป็นประเภทนี้นะครับอย่างใครที่ขอกู้บ้านกู้รถกู้ที่ดิน ก็ยังไม่ได้ ธนาคารดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธนาคารก็หมายถึงว่า รอก่อนรออนุมัติอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็ต้องวางมือก่อนอย่าเพิ่งคาดหวัง เดี๋ยวเอาไว้ให้ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นไปสู่ภาวะปกตินั่นเองเนาะทนเอาครับแค่เดือนครึ่งเนาะ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีถอยหลังจากภพกรรมะการงานเข้าสู่ภพสุภะความสำเร็จแปลว่า เราอะ รีบ ทำ กระทำมากเกินไปเร็วเกินไปจนบางทีอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับคือหมายความว่า เพราะเราทุ่มเทเราต้องการความสำเร็จมากเกินไป คาดหวังมากเกินไปดาวเสาร์เป็นดาวยึดติดเป็นเกษตรในภพ สุภะนะครับอยากได้อยากมีอยากสำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เลยเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็หมายถึงว่าทำด้วยความรีบร้อนทำด้วยความไม่มีความรู้ทำด้วยการที่ไม่ได้อะไรเลยคืออยากได้อะก็กระโจนลงไปทำอะไรประมาณนี้ครับปรากฏว่าเจอปัญหา ถอยหลังกลับ คือต้องกลับมาตั้งหลักพูดง่ายๆเนาะสำหรับคนพฤษภคือรีบคืออยากได้แล้วรีบทำจะเจอปัญหากลับมาตั้งหลัก วงเล็บ ถ้าอยากได้ต้องเรียนรู้นะครับ แล้วแก้ไขจัดการลงมือทำ แล้วจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมนะครับมันก็จะการกระทำที่ดีมั่นคงแล้วนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเพราะดาวเสาร์รออยู่แล้วเป็นเกษตร แต่อย่าหวังเอาเร็วนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคนแก่ช้า กว่าจะเดินทีละองศาเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ แล้ว1ราศีมี30องศาเนาะ ก็ต้องรอนะครับมันถึงจะประสบความสำเร็จมั่นคงเป็นปึกแผ่นได้นะครับด้วย ตอนแรกคุณต้องเริ่มจากการงานการกระทำก่อนเริ่มลงมือทำเสร็จปุ๊บก็คือการงาน การงานดีปุ๊บทุกอย่างก็จะเริ่มดีเริ่มประสบความสำเร็จเริ่มไปสู่อนาคตที่ดีงาม ผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนแต่ตอนที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังเนี่ยตั้งแต่วันที่28กันยาถึงวันที่8พฤศจิกายนเนี่ยผู้ใหญ่ไม่ช่วยหรืออยากช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวผู้ใหญ่อ่อนกำลังแปลว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็อ่อนกำลังเช่นเดียวกัน ไม่สามารถช่วยเหลือเราอะไรเราได้เราต้องยืนด้วยลำแข้งของเราเองนะครับดังนั้นเนี่ย โชคดีที่เดือนกันยายนเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ ดาวประจำตัวเข้มแข็งครับแต่เล็งกับดาวมฤตยูระวังพลิกผันง่ายแปลว่าต้องมั่นคงเข้าไว้หนักแน่นเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จเพราะวาสนาเข้มแข็งดีในรอบ1ปีเนาะ ส่วนเดือนตุลาคมเนี่ยก็ จะออกละเป็นมหาจักรก็ยังได้ตำแหน่งที่โอเคอยู่แต่ว่าคือเงินดีแต่มีค่าใช้จ่ายเยอะอะไรประมาณนี้มันก็ถือว่ามีครึ่งเสียครึ่งก็แปลว่าโอเคยังพอถูไถไปได้นะครับพยายาม คิด ติตรองรอบคอบนะครับในการกระทำทุกอย่างก็จะอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับไปสู่สิ่งที่ดีได้แล้วทุกอย่างก็จะดี ทีนี้มาดูอีกนัยยะหนึ่งนะครับ ดาวพฤหัสบดีถอยหลังมาเจอกับดาวเสาร์ใน ราศีมังกรเนี่ย เป็นคู่เปลี่ยนแปลงนะครับครั้งยิ่งใหญ่หมายถึงว่า เกิดการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ในเรื่องของการงานการกระทำ แล้วเกิดผล ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ผลที่ดีขึ้นนะครับในอนาคต เกิดความมั่นคงขึ้นในระยะยาวอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย ตอนแรกเป็นคู่พระคู่โจร พระกับโจรเนี่ย มีทัศนคติที่ต่างกันถูกไหมครับ เหมือนกับยกตัวอย่างง่ายๆสองคนเนี้ยเหมือนอยู่บนไม้บรรทัดเดียวกันก็คือพูดถึงเรื่องเดียวกัน แต่คนหนึงเป็นเซนคนหนึงเป็นนิ้ว คนหนึงไปซ้ายคนหนึงไปขวา ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่บนไม้เดียวกันไม้บรรทัดเดียวกันแต่เห็นต่างเห็นชอบ คนละด้านคนละแบบ พระก็ยึดมั่นใน ศีลธรรมในความดีงามส่วนดาว คนที่เป็น โจร ก็จะยึดมั่นแต่กับเรื่องของว่า ฉันจะต้องได้ฉันจะต้องมีฉันจะต้องรอดอะไรแบบนี้ครับก็หรือฉกฉวยเพื่อที่จะให้ได้มาอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยผิดก็ทำต่ำก็รู้ อะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามันขัดแย้งกันดังนั้นเนี่ยในดวงชะตาเราจึงหมายความว่าขัดแย้งความคิดด้านความคิดของเรื่องของการกระทำเรื่องของการงานกับผู้หลักผู้ใหญ่กลายเป็นว่า เราต้องฝ่าฟันตรงจุดนี้เพราะผู้ใหญ่จะให้โทษเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นนิจเนี่ยถอยหลังแบบนี้มันหมายถึงโอตภัยหมายถึง ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิวัยวุฒิอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องให้เกียรติเขานิดนึงอะไรประมาณนี้ถ้าเราไปแข็งขืนไป แดกดันอะไรประมาณนี้ มันจะกลายเป็นโทษได้อะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังดีๆนะครับ2 เดือนเนาะก็คือปลายเดือนกันยายนแล้วก็ตุลาคม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มไปสู่สิ่งที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตอยู่ที่การคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำอย่าลืมว่ากรรมคือการกระทำเมื่อเราทุกคนนั้นทำสิ่งใดย่อมได้รับผลสิ่งนั้นตอบแทนเป็น เขาเรียกว่าเหมือนกับแบบเป็นผลพลอยได้อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจง ตั้งอยู่บนศีลธรรมตั้งอยู่บนสติตั้งอยู่บนความถูกต้องแล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับ อาจต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะแต่ทุกอย่างก็จะไปสู่สิ่งที่ดีได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายและวางแผนไว้นั่นเองนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้นะครับในคลิปหน้า กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ